สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ณัฐก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดบางกระดานนะครับ อยู่ที่ตำบลบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับวัดบางกระดานนี้ก็อยู่บริเวณกลางทุ่งนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติอย่างมากเลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านที่ได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสายบุญสำหรับท่านที่ชอบทำบุญตามวัด ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดบางกระดานแห่งนี้ได้เลยนะครับ ทุกวันนะครับ มาทำบุญถวายสังฆทานก็ดีทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับ ทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ หรือท่านต้องการนำพระป่ามาทอด ก็ดีนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาท่านไปสักการะบูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามมากที่สุดนะครับ แล้วสีทองทั้งองค์เลยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระไภสัชแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับทุกท่าน ติดตามเราให้จบคลิปเลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสร้างสรรค์พระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ ทางขึ้นด้านซ้ายมือก็เป็นองค์พญานาคนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ทอดหางขึ้นไปชั้นบนเลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนทางขึ้นด้านขวามือนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีองค์พญานาคนะครับ ทอดหางขึ้นไปชั้นบนเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามมากเลยครับกับสถานที่แห่งนี้ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นบนนะครับ ก็มาสักการะบูชาขอพรกับ พระไภสัชยพุทธเจ้านะครับ สำหรับที่พระองค์นั่งประดิษฐานอยู่นี้ก็คือเป็นลักษณะบัวหงายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับพระไภสัชยพุทธเจ้านี้ก็ประดิษฐานอยู่บริเวณกลางทุ่งนะครับ ประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวที่สวยงามที่สุดเลยนะครับ สูงตระหง่านอยู่กลางทุ่งสำหรับท่านที่มีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยือนกับสถานที่ตรงนี้เลยนะครับ มาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางลีลาแล้วนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดเกตสโมสรนะครับ ตำบลบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับท่านที่ชมแล้วถ้ามีเวลาก็เดินทางมาที่ วัดเกตสโมสรเลยนะครับ มาสักการะบูชาเพื่อเป็นการขอพรกับพระพุทธรูปปางลีลานี้ ซึ่งมีลักษณะงดงามมากที่สุดเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าฐานนี้ก็มีองค์พญานาคนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาเป็นสีทองนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนก็ชั้นล่างก็เป็นพระพุทธรูปปางลีลานะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมเยือนกับสถานที่วัดเกตสโมสรนี้ได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณ วิหารของพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพันมือแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนะครับ สำหรับพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพันมือนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดเกตสโมสรนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางผ่านมาก็มาแวะกันได้เลยนะครับ มาทำบุญไหว้พระแล้วก็มาสักการะบูชาขอพรกับพระโพธิสัตว์กวนอิมกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมา อยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ของพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดเกตสโมสรเลยนะครับ อยู่ที่ตำบลบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ ความสูงของพระพุทธรูปปางลีลานี้ 39 เมตรนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็เดินทางมาถึงที่วัดบึงตะหอมแล้วนะครับ สำหรับวัดบึงตะหอมนี้ก็อยู่ที่ตำบลดอนเกาะกานะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา เดี๋ยวเราจะพาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่กันนะครับ สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ขณะนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรที่มีความงดงามมากที่สุดนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้มาดูมาชมกันนะครับ เราก็พาท่านมาทำบุญไหว้พระหลาย ๆ วัดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ท่านชมกันให้จบคลิปนะครับ สำหรับสมเด็จพุทธจารย์ตัวนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดบึงตะหอมนี้นะครับ สำหรับสมเด็จพุทธจารย์ตัวนี้เป็นลักษณะ งดงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านล่างด้านหน้านี้ก็เป็นนาคราชนะครับ มีอยู่ด้วยกัน2ตนนะครับ เราก็นำเสนอเผยแผ่เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนชั้นบนด้านหลังเดี๋ยวเราจะพาท่านขึ้นไปนะครับ ไปสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณทางขึ้นนี้นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาก็เป็นพญานาคราชนะครับ สองตนนะครับงดงามมากเลยนะครับ ทอดหางขึ้นไปชั้นบนนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณชั้นบนอีกชั้นหนึ่งก็คือ ด้านหน้าของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็เป็นองค์พญานาคเช่นเดียวกันนะครับ ทอดหางขึ้นไปบนชั้นบนเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดบึงตะหอมนะครับ อยู่ที่ตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการชี้แนวทางให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ท่านชมคลิปนี้อยู่ ถ้าท่านมีโอกาสก็จะได้ติดตามกันมานะครับ ขณะนี้เราก็พาท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นบนด้านหน้าหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวบัวคว่ำบัวหงายนะครับ สีแดงสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนฐานด้านล่างนะครับ เป็นลายขนบสวยงามมากเป็นสีทองนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็ เดินทางมาเที่ยวกันนะครับ ที่วัดบึงตะหอมนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนชั้นบนด้านหลังเดี๋ยวเราจะพาท่านขึ้นไปนะครับ ไปสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณทางขึ้นนี้นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาก็เป็นพญานาคราชนะครับ สองตนนะครับงดงามมากเลยนะครับ ทอดหางขึ้นไปชั้นบนนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณชั้นบนอีกชั้นหนึ่งก็คือ ด้านหน้าของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็เป็นองค์พญานาคเช่นเดียวกันนะครับ ทอดหางขึ้นไปบนชั้นบนเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนนี้ยังไม่มีบันไดขึ้นไปนะครับ ที่หลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอพรกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดบึงตะหอมแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ท่านที่มีความทุกข์ท่านที่มีความลำบาก ท่านที่มีความยากจนนะครับ เราก็ขอเสนอแนะนำให้กับท่านนะครับ เดินทางมาสักการะบูชามาบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะครับ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากก็มีพี่น้องประชาชน มาสักการะบูชามาบนบานศาลกล่าวสำเร็จกันไปเยอะมากมายแล้วนะครับ นี่ก็คือบริเวณสถานที่กุฏิรับรองของท่านเจ้าอาวาสนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ที่เป็นธรรมชาติและก็ร่มรื่นที่สุดเลยนะครับ ขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ วัดสุนทรพิชิตารามแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลบึงพระอาจารย์นะครับ จังหวัดนครนายก สำหรับหลวงพ่อพุทธโสธรองค์นี้นะครับ มีรูปร่างลักษณะงดงามที่สุดนะครับ สีทองทั้งองค์เลยนะครับ หน้าตักกว้าง 14 เมตร สูง 16 เมตรนะครับ งดงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านมาสักการะบูชาขอพรกันนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้ก็ขอพรกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่ ติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาเที่ยวกับสถานที่แห่งนี้ได้เลยนะครับ ทุกวันนะครับ มาทำบุญไหว้พระเพื่ออานิสงส์เพื่อบุญเพื่อกุศลกันนะครับ เพราะว่าบุญกุศลนี้เราทำเราได้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ